ที่ศูนย์การค้าแปซิฟิคพาร์คศรีราชา โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชาสภากาชาดไทย ได้เปิดให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่ไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน โดยมีประชาชนจำนวนมาก เดินทางมารับบัตรคิวตั้งแต่ช่วงเช้า จนทำให้คิวเต็มในเวลาอันรวดเร็ว วัคซีนมีเพียง 800 โดส โดยผู้ที่เข้าเกณฑ์ในการรับวัคซีน คือผู้ที่มีอายุระหว่าง 12-18 ปี มีโรคเรื้อรัง หญิงตั้งครรภ์ ตั้งแต่ 12 สัปดาห์ขึ้นไป อายุ 18 ปีขึ้นไป มีโรคเรื้อรัง ผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และผู้มีโรคเรื้อรังได้แก่ โรคระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวาย โรคมะเร็งและภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ โรคเบาหวานและโรคอ้วน อายุ 12-13 ปี น้ำหนักตั้งแต่ 70 กิโลกรัม อายุ 13-15 ปี น้ำหนักตั้งแต่ 80 กิโลกรัม อายุ 15-18 ปี น้ำหนักตั้งแต่ 90 กิโลกรัม และอายุ 18 ปี น้ำหนัก 100 กิโลกรัม
ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าวัคซีน